ลื่นลื่น อยากขึ้นเล่นแล้วแต่ที่นอนผมอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินกลับมานอนละ เดี๋ยวพาเดินชมวิวก่อน อืมร้านที่ผมไป นั่งดื่มเบียร์โอตารุเมื่อกี้ร้านตรงนี้ นี่ ไม่ใช่ ผิดร้าน นี่ครับร้านนี้ ไปต่อเดี๋ยวให้ดู
来一个，来个东北大点裸奔嘛，你们你群弱鸡。
อืมร้านนี้ที่นั่งกิน ตรงนี้ก็เป็นร้านที่ผมเคยมานั่งกิน อาหารทะเล ที่เคยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วล่ะ ไปดูคลิปเก่าๆตรงนี้ก็เป็นร้านที่ขายเมลอนกับ ข้าวโพด ข้าวโพดแพงกว่าไทยฮะ ไม่ต้องเสียคอมาแดกหรอกครับแต่ถ้าอยากมาสัมผัสอากาศเย็นๆต้องมาที่ซัปโปโรเนี่ยแหละเหมาะสุด เพราะว่า นี่เดือนธันวาเนี่ย ยังไงก็ไม่ผิดหวังเดี๋ยวไปเล่นหน่อย เล่นเล่นเสร็จแล้ว ก็ถ้ามาเที่ยว อยากมาเที่ยวญี่ปุ่น ก็อยากมาสัมผัสบรรยากาศอย่างเงี้ยก็มา ซัปโปโรที่แรกเพราะเหนือสุดแล้วฮอกไกโดอ่ะ ดูราคาน้ำมันกันก่อน เทียบเอาเองนะครับเดี๋ยวข้ามถนนแป๊บนึง ตอนนี้ก็ใกล้ๆสี่โมงเย็นนะครับ เบาแล้ว ถอดจากคลิปเมื่อกี้นะ พอเบาลงคนก็อย่างที่เห็นนี่ไง เยอะแยะเต็มเลย นี่ญี่ปุ่นครับไม่ใช่จีน แต่ที่เดินมาเนี่ยคือนักท่องเที่ยวจีน สายเป่า อืม กูก็ใช้พลังงานเยอะนะเนี่ย โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวจะเล่าเรื่อง เค เอฟ ซี จะเล่าเรื่อง เค เอฟ ซี จีนให้ฟัง เค เอฟ เอ้ยไม่ใช่ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ญี่ปุ่น คือ เค เอฟ ซี ญี่ปุ่นอ่ะจะไม่มีซอส แล้วก็จะมี เมนูอาหารที่หลากหลายแล้วก็มีเมนูที่คล้ายๆกับ เป็น Japanese เค เอฟ ซี เช่นไก่ เป็นโลอะไรสักอย่างเป็นเทริยากิ ขายด้วย แล้วก็จะไม่มีซอสให้ ซอสหนาวซอสบ้านเราก็คือเป็นซอสแบบล้างผลาญนะนะ ใช้กันฟุ่มเฟือยกดแดกเท่าไหร่ก็ได้ มันก็จะ คล้ายๆกับเซเว่นอีเลฟเว่น หันกล้อง คล้ายๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อจะให้ดูตลกร้ายคือ พอจะแดก ไอติม ตอนหิมะตกเนี่ยแหละอีกแล้วครับท่าน คือตะกี้เล่าเรื่อง เค เอฟ ซี ใช่ไหมครับ เค เอฟ ซี ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีซอสให้ แต่เซเว่นที่ไทยเราแต่ก่อนนะมีซอสมีผักมีแตงกวามีหอมใหญ่อะไรให้หลังๆก็ยกเลิกไปเพราะอะไรป่ะคนไทยเราไปกินเขาจนยับเยินนะครับก็เลย ยกเลิกการที่จะให้ option แบบนี้ ฟรีๆไอติมข้างหน้าหัวสามร้อยห้าสิบเยนเป็นโคน โอเคเดี๋ยวคุยกันใหม่เหนื่อยเหนื่อย สามร้อยสิบเยนครับผมโคนหนึ่ง หนาวก็หนาวเยี่ยวก็ปวดแดกทำไมกว่านะวะ <laughs> เป็นไอศกรีมที่ได้มาจากร้านไอติมที่เราจะมากินตอนช่วงที่หิมะตกนี่แหละ โอเคนะครับ แล้วตรงนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ หลังจากกินไอติมเสร็จ หลังจากลงมาจากสถานีรถไฟโอโตริเดินมาจากฝั่งนู้นน่ะ ย้อนมานี่ จากที่ผมยืนอยู่อ่ะ เดินไล่มาจากทางฝั่งนู้น ลงไปเนี่ย ก็จะไปถึงคลองโอตารุ นั่นเองครับผม เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าผมว่ามันคืออะไร ตรงนั้นนะครับ เป็นสถานีรถไฟที่มาลงโอตารุ แล้วรอบๆนี้ก็จะเป็นเงี้ยในห้างเป็นอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ก็ใกล้สี่โมงเย็นแล้วล่ะ แล้วสี่โมงเย็นจะมืดแล้วนี่คือสามโมงครึ่งครับ โอเค จะหมดแสงละ เดี๋ยวจะเดินกลับขึ้นไป หนาวด้วย แล้วก็มือด้านเนี้ยใส่ถุงมืออยู่แต่อีกด้านหนึ่งไม่ได้ใส่เพราะว่ามันควบคุมกล้องลำบาก เห็นไหมเนี่ยดูมือแดงแป๊ดเหี่ยวด้วยเห็นไหมหนาวเป็นเหมือนกันเว้ยอืมเย็นนะไปละเอาไว้เจอกันปลายทางบ้านใครบ้านมันแล้วครับตอนนี้หนาว หนาวหนาวครับหนาว อุปกรณ์จะพังหมดก่อน หิมะตกหนักมากครับตอนนี้ เดี๋ยว ยังไม่รู้มันจะหยุดเมื่อไหร่ เพราะซัปโปโรจริงๆก็เป็นเมืองที่เป็นเหมือนเชียงใหม่อ่ะที่คนไทยชอบไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ไปดอยอินทนนท์ดอยสุเทพใช่ไหมครับที่มีอากาศหนาวมากๆซัปโปโรก็เหมือนกันก็เป็นเมืองเหนือสุดของญี่ปุ่นนั่นเองทำให้มีสภาพอากาศเป็นแบบนี้หิมะตกหนาวเย็นตลอดเดี๋ยวพาเดินเลาะคลองโอตารุครับ จะไม่ขัดจังหวะนะ นี่ผมต่อไมค์ไว้ที่ ปกเสื้อเอาไมค์กูหายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง มาอยู่นี่มาอยู่นี่ มันก็แปลกอ่ะ ที่คนไทยเมืองร้อนเราก็ชอบ สภาพอากาศเย็นๆหนาวๆแบบ ทางยุโรปทางญี่ปุ่นอะไรพวกนี้หรือทางประเทศแถบเอเชียก็มีเกาหลีใช่ไหมที่มีอากาศหนาวๆอย่างนี้ แต่ว่า เพื่อนๆที่รัสเซียหรือ ญี่ปุ่นน่ะเขาก็ชอบอากาศที่มัน ร้อนซึ่งเขากลับไปที่ เมืองไทยนะครับ ต่างกัน จะให้ชมวิวนะครับ ชมไปเรื่อยๆจะไม่ขัดจังหวะ ให้เป็น อ๋อลานจอดรถครับลานจอดรถ ถ้าอยากไปเที่ยวเยอะๆก็เช่ารถทำใบขับขี่สากลมาก็ได้ผมไม่ใช้ฮะ ตอนนี้เริ่มตกหนักแล้ว พระอาทิตย์ก็ตก สิบหกนาฬิกาครับ สี่โมงเย็น ตอนแรกไม่ดึงฮูดขึ้นมานะ ไม่ไหวนะ แล้วบอกว่าเป็นหิมะแรกในญี่ปุ่นมันก็ได้นะครับอาจจะใช่อยู่ เพราะว่าปกติก็อยู่ที่รัสเซียมาตลอด จะให้ดูข้างล่าง ในญี่ปุ่น South of Japan ก็จะมี ลักษณะเด่นนะครับก็คือ มีเสียง สัญญาณไฟข้ามถนนแบบนี้ กับ อีกาครับ ซึ่งมันไม่ไปไหนเลย ให้หิมะตกหนักแค่ไหนมันก็อยู่ในลักษณะเดิมแบบนี้ครับ South of Japan ก็ จะมีเสียงสัญญาณไฟจราจรเวลาข้ามถนนกับอีกา แล้วก็เครื่องดนตรีญี่ปุ่น เยี่ยวก็ปวดจะแดกทำไมเอาขวาวะ <laughs> เป็น ไอศกรีมที่ได้มาจากร้านไอติมที่เราจะมากินตอนช่วงที่หิมะตกนี่แหละ โอเคนะครับ เนี่ยเป็นเงี้ยครับหมดละ ยาง <coughs> ล้อรถยนต์เขาก็หมดยุคโซ่แล้วจริงๆเนี่ยมันเป็นยางมัด ดอกยางใหญ่มาก สมัยก่อนท่านอีมาแล้วหนาใช้โซ่ผูก ยิ้มต้อง แต่ละบ้านต้องมีล้ออย่างน้อยแปดล้อเก้าล้อไว้เปลี่ยนช่วงหน้าหนาว โอ้ยแทบแย่หิมะ เริ่มซาลงแล้วครับ อากาศร้อนไปหาซื้อไอติมมากินนะ ไม่ค่อยร้อนหน่อย ไม่ค่อยยังชั่วนะ กินไหม เป็นหวัดเขาบอกกินไอติมหายเพื่อนบอก แกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดินเจาะใจ